ดอกกวางตุ้งตอนเย็นนะคะ ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ หกโมงเย็นนะคะ ไม่มีแสงแล้วค่ะ ภาพก็จะสีเหลืองๆนิดนึงนะคะ กวางตุ้งเพื่อนๆชอบทานกับอะไรคะ ทำเกี๊ยวนะคะ ใส่ในซุกี้นะคะ หรือว่าจะต้มใส่มาม่าก็อร่อยนะคะ ใส่ในแกงอ่อม เมนูนึ่งก็ได้ค่ะ ดอกสวยมากๆเลยนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม สิบหกนาฬิกา ไม่ใช่ค่ะ ขออภัยค่ะ สิบแปดนาฬิกา ไฟดับค่ะ ทำงานอยู่ในบ้านไม่ได้นะคะ ต้องออกมาข้างนอกค่ะ พาทุกท่านมาชมดอกกวางตุ้งไปพลางๆก่อนนะคะ สวยมากเลยนะคะ เป็นกวางตุ้งที่แตกแขนงออกจากต้นที่เราตัดไปทานแล้วค่ะรอบนึงนะ เรามาดูต้นเล็กกันนะคะ เป็นแขนงเหมือนกันค่ะ กำลังสวยเลยนะคะ กวางตุ้งเป็นผักที่หอยทากชอบมากๆเลยนะคะ แอดมินจะเอาไว้ข้างๆสะระแหน่นะคะ ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะคะ เพราะว่าหอยทากไม่ชอบกลิ่นสมุนไพรนะคะ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะคะ ท่านใดรู้นะคะ สามารถบอกได้เลยนะคะว่าใช่หรือเปล่านะคะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ